CaHA Biostimulator ตัวใหม่ รักษาหลุมสิวดีขนาดไหน และผลลัพธ์อยู่ถาวรไหม ถ้าอยากรู้ดูคลิปนี้เลยครับ เนื่องจากยาตัวนี้เพิ่งเข้าไทยนะครับ ถ้าถามผลลัพธ์ในระยะยาว ผมจึงต้องเอางานวิจัยจากต่างประเทศมาคุยกัน โดยงานวิจัยนี้ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ระดับนานาชาติตั้งแต่ปี 2013 นั่นหมายความว่ายาตัวนี้ได้ถูกใช้ในยุโรปและอเมริกามาเป็น 10 ปีแล้วครับ โดย CaHA Biostimulator ถูกออกแบบมาภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าคนไข้สามารถเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีด้วย CMC Gel และสามารถเห็นผลลัพธ์ในระยะยาวด้วย CaHA Biostimulator ที่กระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นสร้างคอลลาเจน สร้างผิวขึ้นมาใหม่ด้วยร่างกายของเราเอง โดยงานวิจัยนี้นะครับมีอาสาสมัครทั้งหมด 27 คน ชาย 17 หญิง 10 อายุระหว่าง 16 ถึง 63 ปี และมีการติดตามผลลัพธ์ที่ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี แล้วก็ 2 ปี ด้วยภาพถ่ายและความพึงพอใจของคนไข้ครับ โดยในการรักษานะครับได้มีการทำ subcision 1 สัปดาห์ก่อนที่จะฉีด CaHA Biostimulator และในการทดลองนี้นะครับได้มีอาสาสมัครเพิ่มอีก 13 คน โดยรักษาด้วยการฉีดตัวยาฟิลเลอร์ เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ในระยะยาว และผลการทดลองปรากฏว่าในช่วง 1 เดือนแรก คนไข้ 20 จาก 27 คน หรือว่า 74% ได้ให้ผลลัพธ์คะแนนเต็ม 4 นั่นก็คือหลุมสิวนั้นดีขึ้น 75 ถึง 100%และเมื่อเวลาผ่านไป 48 สัปดาห์นะครับ ยังมีคนไข้ถึง 70%ที่ยังให้ผลลัพธ์เกิน 50% จากการรักษาแค่ครั้งเดียว ซึ่งจะแตกต่างจากคนไข้ที่ฉีดฟิลเลอร์นะครับ เพราะคนไข้ในช่วง 1 เดือนแรกที่ฉีดฟิลเลอร์จะพอใจผลการรักษามากๆ แต่พอเวลาผ่านไป 1 ปีฟิลเลอร์สลายหมดแล้ว ผลลัพธ์ของคนไข้แทบจะกลับไปเป็นศูนย์ โดยงานวิจัยได้สรุปมาแบบนี้ครับว่า CaHA Biostimulator มีประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวได้ดี และยังปลอดภัย เพราะคนไข้ทั้งหมดไม่มีผลข้างเคียงหลังจากการรักษาเลย และที่สำคัญผลลัพธ์ของการรักษานั้นจากที่ follow up มาให้ผลลัพธ์ที่ยาวนานมากกว่า 18 เดือน ดังนั้นใครที่อยากรักษาหลุมสิว แต่ก็ไม่อยากเลเซอร์ เพราะกลัวว่าน่าจะบางเป็นฝ้าหลังจากการรักษา CaHA Biostimulator ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะสามารถเห็นผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ให้ผลลัพธ์ในระยะยาว และที่สำคัญไม่ต้องพักหน้าหลังจากการรักษา คนไข้สามารถใช้หน้าได้ทันทีในวันถัดไป ใครที่สนใจลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกัน เดี๋ยวผมจะมอบโปรโมชั่นดีๆสำหรับ FC ให้ครับ